Choose
ว้ายเอาสิเอาสิกูยืนขายกูยืนขายกูยืนขายนี่ โอ้ย มึงรอดเหรอ กูไม่ยอมให้มึงไปไหนค่ะอีจิงแฟดทำไม มึงแฟดทำไมอีจิง ว้ายแล้วเวโก้อยู่หลังโก
I will never
มาค่ะอีเวโก้ กูก็ไม่ได้กลัวมึงสักเท่าไหร่หรอกนะมา เจอกู เจอกู เลิศจริงอันติไม่โดนโง่ เอาละค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้วเอ้าอีดอกกระตุกอะไรก่อนหนู
Three sisters are a myth that has strangled
เอาแล้วเพื่อนไปปักหวานแล้วกูเพิ่งมา
to It is a tale of failure.
กูเพิ่งมาหนู อ้าวกูเพิ่งมา เราซื้อของกันเลยอะไปเริ่ม ควิกเพย์มีอะไรมีสมัยสองมีสองสมัยโอ้อีไพเอาสมัยมาทำไมก่อนหนูเอามาทำไมลูก
I dream of a nation for my people.
ลืมเปลี่ยนหรอหรือยัง ไงอะ เดี๋ยวเรามาวาร์ปกันเลยนี่เผ่านมงูนะคะเผ่านมงู ตัวแม่จากเผ่านมงูเป็นไงล่ะ เจออีจิง
What is goodness but trying to do better than your
โอ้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  มาแล้วจ้าทุกคน
My mother loved me. She fought and died trying to give me a better life. So I fight and will die fighting to give all Avarosans a better life.
เคลียร์คลิปก่อน อุ้ยทำไมเดินไว อ่ะ อุ้ยทำไมทุกคนเดินไวจังอ่ะ
Know this!
อุ้ยทำไมเดินไว อ่ะ
I am Ash. I am the bow!
อุ้ยมินเนี่ยนเดินไวจังอ่ะอีดอกเป็นอะไรปะเนี่ยโอ้ เอ พี เอส กูปะ อีดอกทำไมเดินไวจังอ่ะ กูไลฟ์คลิปไม่ทันมึงใครเร่ง speed ให้กู อีดอกเหรอคลิปตีเร็ว
I have manners, so shall you!
มาก เดี๋ยวอีดอก เวลาดำเนินอะไรก่อนหนูว้าย มาค่ะอีตุ๊ดมา มาค่ะเวลหนึ่งกูก็ไม่กลัวป่าเอาเลยลูกป่า นี่มาค่ะ
I have seen things the Southerners cannot imagine.
อีตุ๊ด นี่อีวัวอีกระเท ย เม็ดมั่นเหรอเมื่อนี่เจอโกเผ่านมงู ว้ายเอาอีกดึงอีกโอ้มาสิมึงยืนนิ่งเลยค่ะกูไม่
I have seen babies fight better than you.
ใครเลยชนอ๋อ ไว้อีเวโก้จะมา มาจริงปะอีดอกกลัว เออลาดคลิปลาดคลิป เออหายเป็นปกติละโอ้อีดอกเมื่อกี้คือไวมากทุกคนเมื่อ
Avarosans a better life.
กี้คือไวฉ่ำมาก
Hearthbound and Iceborn,
แบบอยู่ๆคลิปก็ไวเฉยกูงง
Spirit Walker and Fireborn, all Freljordians are my kin.
เดินเกมเร็วให้กูเวอร์เมื่อกี้ กลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวกลับก่อนนะจ๊ะนี่เผ่านมงูวัดหวานหวานมาแล้วค่ะพี่มาแล้วค่ะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยพวกมึงยังไงเอ่ย
The Freljord shall unite!
โอ้อีดอกเดินเปรี้ยวอย่างนี้กูก็แบบกลัวนะเนี่ย อุ้ยอีจิงอยู่คนเดียวด้วยเอาไงดีวะ เอามาเลยเอามาเลยเออ มาละผักละผักก็เสร็จกู นี่ค่ะเอาสักตัวแม่เอาสักตัวตัวไหนก็ได้
Seek peace, but bring steel.
เดิมเออ
An ally has been slain.
เลอค่ามาก นี่นะคะอีจริงต่อไหมอีควายอีกระตุ๊ด
Killing spree.
คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
An ally has been slain.
Mark where they died. That was as close as they could get.
อุ้ยแม่ แม่เออเอออ้าวไม่ดึงเชิดเออไม่ต้องดึงค่ะ ไม่ดึงก็ตายค่ะตายอยู่ดีเนาะอย่ามั่นอีจิง
Rampage.
สกินเหม็นแบวค่ะ เจอกู
All suffer so.
เผ่ามังกรงู ไปแล้วไปช่วยเอาเพื่อนเอามังกรดีกว่าเก๋ๆ
I will show them the power of an Iceborn.
อย่ามานะคะอุ้ยทำไมแรงจังอ่ะตีอ่ะอีดอก นี่ค่ะกูช่วยได้แค่นี้เพื่อน
An ally has been slain.
วานก่อนวาร์ปก่อนนะแม่วาร์ปแล้วว้ายมาอีกแล้วโอ๊ย วาร์ปแล้วจ้ามีอยู่แล้วจ้าเก๋ๆมึงเป็นอะไรอ่ะ
We are all kin blood to blood.
มึงเป็นอะไรอ่ะกูวาร์ปแล้วว่ะ อย่าลุมกูนะ เจด้วย มาใหม่ อีพวกกระตุ้ดเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บหนึ่ง
Mother has the right to risk lives in war. We must press on.
ไปไหนกันหมดอ่ะอีดอก มาแล้วอีดอก นี่นะ
This is the fury of an Iceborn.
โอ้ยฉันคิดว่าฉันจะได้ไหมอะได้แหละ นิดนึงเออ เป็นอะไรมึงอย่ามั่น วีเวโก้มาอีดอก เชด้วยเชด้วย นี่นะ
For the Freljord!
กูใครค่ะ ว้ายปากกูมาแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะชัดดาวค่ะ
No sagas will mark their
นี่ แฟด ว้ายแล้วคลิปเยอะอะไรขนาดนั้นได้อีดอกเดี๋ยวอย่าเพิ่ง แม่ดึงมาเลยอ๋อ คุยแฟนหาแม่มึงเหรออีตุ๊ด โอ้ยเอาไง ใจเย็นเจ๊ เก็บสแต็กแป๊บ
This is my warning to you.
ดึงมันมา ยิงโง่ๆอยู่
An enemy has been slain.
เอ อ มาอีนี่ตายแน่ อีควายป้อมยิงกูมาค่ะกูได้คาเคนละเดี๋ยวมึงเจอกูอีจิง
Executed.
The day our tribes are one, the world will tremble.
กูมีอันตีแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูอีจิงคาเคนกูก็พร้อมละมึงเจอกูแน่ พลังเผ่านมงู นี่นะคะ มาค่ะมั่นไทยมั่นเหรอมึงอะไทยมั่นนี่ เจอเผ่านมงูอีดอก
They fought an Iceborn. They died.
มั่นสกินเหม็นแบบว่ามั่น
The bow is my will in force.
อุ้ย
Will
เออกูยิงใครไปเรื่อยๆค่ะเชิด
is me.
อะไรมึงอีวัว อุ้ยตายได้เลยนะมึงเนี่ย
An enemy has been slain.
ว้าวสมน้ำหน้า มั่นเปรี้ยวตีนนี่นี่นี่เอาเลยลูกเอาเลยเออ ว้ายอีพาย
An ally has been slain.
สู่ผิดอีพายสิ้นแล้ว อีเวโก้อยู่ไหนอยู่บนปะกลับดีกว่ากูกลัวอีเวโก้มา ค่ะ
Avarosa, guide me.
กลับก่อนนะเก๋ๆเผ่านมงูเผ่ามังกรงูเออต่อไปออก Trinity Force นะคะทุกคนพอรู้สึกว่า Trinity Force อะทำให้แอด
The way to the Volga, the thousand-cursed beast.
เล่นเก่ง สามร้อย เปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดจาก ใจเลย Trinity Force
Give my people the resilience of your wilderness and the fury of your storm.
มันเป็น meta ของ Trinity Force จริงๆถ้าใครจะเล่นนะ แบบรับรองตึงมากเดี๋ยวดูตานี้เป็นตัวอย่างว่าจะรอดไหมอีดอก
An enemy has been slain.
อันตี้ ช่วยเพื่อน โดนไหมอะ ไปทางเนี้ยว้าย
Suffering
Down.
ตาเขอีดอกเชิด
purifies in our lives
โอ้ยแล้วกูโดนลุมมาโอ้ย
are
พี่อย่าลุมหนูเลยค่ะพี่ มาค่ะอีตุ๊ดหนีไปไหนมึงอะ อะไรมึงคะอะไรมึงคะมึงจะลุมกูกันหรอฮะมึงจะลุมกูกันหรอ
My arrows?
ว้ายอุ้ยอันตีใส่กูเลยมาค่ะมา กูได้ฟรีละมาอีจิงต่อไหมอีดอกแหมนึกว่าเปรี้ยวอีดอกมั่น
You fought an Iceborn.
ที่แบบนี้มั่นวายวายวายกูจะตายอี
Ally has been slain.
Possible outcome.
ดอก ที่แบบนี้ละมั่นนะอีจิง ไม่โดนหรอกจ้าหนู เห็นไหมล่ะ
Do not confuse mercy for weakness.
วายวาย กลับก่อนไหมหรือยังไงดี เคลียร์คลิปก่อนแกล้งแบวแบว วายละเพื่อนอ่ะโดนสาบโว้ เคลียร์คลิปเสร็จแล้วกลับเลยกลับแล้วแม่กลับแล้ว ว้าย อีเฮียมาหาแม่มึงหรออีดอกก๊อปใครไม่ก๊อปก๊อปเคนอีดอกทะลุมาเลยค่ะโอ้สกอร์สี่ศูนย์สี่ศูนย์
It is because of this love that I fight.
อีบ้า กูจะอะไรไปสู้อ่ะ ทีมช่วยกันแบกหน่อยแม่ กูแบกไม่ได้ อันติไปแล้วแม่โดนไหม โดนจะทำอะไรต่อไม่ได้อ่ะ ฉันเพิ่งมาแก น่ารีบอันติเลยเนาะ
I am a warrior. I have given oaths to few. I have taken oaths for many.
มันอยู่ตรง นี้ว่ะนะลูก หนูเดินไปไหน อาเซียตายอีกแล้วอีดอกทิ้งเลนกลางโอ้ยจะบ้าตายโอ้ตายหมด อีดอกตายหมดหกศูนย์แล้ว อีนาซัด
When the tribes are unified, my dreams will no longer needing to leave.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีดอก
I won't miss.
อะไรมึงคะอะไรมึงคะ มึงไม่ได้เจ็บค่ะมึงอย่ามั่นรูเดนมึงอะ ว้าย ช่วยด้วยว้ายอุ๊ยอุ๊ยอีควายแฟดมาเอากูฉันต่ำมาละค่ะอดใจรอก่อนนะทีม โอ้ยจะแพ้หรือชนะเนี่ยโอ้ยป้อมล่างกูอีกโอ้ย โอ้ยกูจะกันยังไงอะโอ้ย ติ๊กอะไรคะอีดอก ตั้งนานไม่มาอีตุ๊ด
Swiftly now.
โอ้เอายังไงดีอะ เคลียร์วอร์ดก่อนจ้าอีดอกมัน
Let's see how close they can get.
วา ย แล้วพวกมึงไม่รู้จักกลับบ้านหรอกลับบ้านกับช่องกันหรอ ดึงแล้วดึงแล้วโอ้เอาเลย ว้ายอีวัวมาจากนั่งไหนเนี่ย โอ้ยแล้วมึงดันมาโอ้สวย
The valley.
อีวัวหนามาก
เป็นที่อะไรกับกูมากปะ
A few moments later.
อีวัว มึงมาทำไมคะ
Fate did not choose you.
ว้ายเอาสิเอาสิกูยืนขายกูยืนขายกูยืนขายนี่ โอ้ มึงรอดเหรอ กูไม่ยอมให้มึงไปไหนค่ะอีจิงแฟดทำไม แฟดทำไมอีจิง ว้ายแล้วเวโก้อยู่หลังโก มาค่ะอีเวโก้ กูก็ไม่ได้กลัวมึงสักเท่าไหร่หรอกนะมา เจอกู เจอกู เลิศ อีจิงอันติไม่โดนโง่ เป็นไงล่ะกูเวลสิบกูก็
No one escapes winter.
ชนะมึงค่ะอีเวโก้มึงอย่ามั่นให้มันมากนะคะอีตุ๊ด นี่เผ่านมงูมันเลิศอยู่แล้วค่ะ มาอะไรจ้าหนูขับรถไฟไปไหนลูกแม่ไปแล้วจ้าแม่ไม่สนใจแล้วเนาะ
Enemy killing spree.
Praise Kindred, the two hunters.
เอาไงดีอะแม
Pray we see death's approach, so we may complete our members and die with our eyes open.
่ กลางมันก็ดันไม่ หยุดดอก ตายอีดอกนี่เจอกูยิงยิงกูไขกูไขตัวแม่ไขไขโวไขโวตายตายโอ้ยอีเวโก้มาอีกอีวัวมาอีกโอ้ยถอยก่อนจ้าพี่ถอยก่อนหนูวาร์ปกลับก่อนนะแม่สวยๆเอาอีดอกบวกกันอีกแล้ว
Ally has been slain.
โอ้ยเอาไงอ่ะได้สักตัวไหมอะเจ๊
Flee from the cold.
ไม่ได้โอเคกลับมาอีกแล้วอีดอกอะไรคะกูแฟดหนีค่ะโอ้ยมันเล่นไม่ได้อ่ะเอาไงอะแม่เวลสิบสี่ประทะสิบเอ็ดอีบ้ากูกลับละ
An ally has been slain.
อีดอกเต็มตัวไปหมดเต็มไปหมดโอ้โหอ๋อฮาเวอร์มาทำไมเมาอะไร
โอ้
อีดอกเช็คกูด้วย
I
โอ้ใครจะอยู่ก็แล้วแต่โอ้เอาโหโอ้ยจะแพ้แน่เลยอะแพ้ไหมอะกลับบ้านก่อนละ
Has been slain.
รอหลอดกูแป๊บนึงพวกมึงอะโอ้ยเลสกูไปหมดแล้วแน่เลยโอ้เราไปจริงเอามันอีดอกเอามัน
Has been destroyed.
มันจะเอากูอีดอกไม่กลัวหรอกจ้านี่ยืนสู้เลยไม่กลัวหรอกจ้านี่ค่ะกูได้จอกเกาะมาชิ้นหนึ่งละรอก่อนพวกมึงอะรอก่อนกูได้จอกเกาะมาละรอก่อนจอกเกาะเล็ก
Destiny. I have always hated that word. It is a worm that ruins lives and murders innocents. It is a deceiver and bringer of war.
อีจีอย่ามั่นอีดอก
Your turret has been destroyed.
ไม่มีอันติแค่นั้นแหละเอาเลยโอ้ยโอ๊ยอีดอกอุ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูค่ะอีคีถอยก่อนอีดอกเยอะมากกูเคลียร์คลิปก่อนละกัน
Worthy of the
ดอกมันแอบปะเนี่ยแล้วไม่หวานกันเวอร์
Ally has been slain.
โอ๊ มาแล้วจ้า โอ้ย จะไหวไหมเนี่ยเห็นสกอร์ทีมแล้วแบบออมแดกโอ้ยกดแล้ว อุ๊ยอีนาซัดวาร์ปเหรอมามาเอามันมาเอามันมาเอามันนี่ มาเอามัน สวยอีดอกดันมัน นี่ค่ะกูล้วงเลย อีจิงอีจิงเอาอีจิงดีกว่ากูอะเน่กูไม่สนใจแล้วอีเจอ๋อ อีจิงตาย เวโก้มาอีก หนีก่อน อีวัวค่ะอีวัวมั่นอะไรอีวัว มึงมั่นใช่ไหมมึงมั่นใช่ไหมเน่เน่สกุซอยสกุซอยแน่อีเน่มั่น เอเนจีกูล้นค่ะมามาเน่นะคะ เอาไหวเหรอแม่บารอนน่ะ เอาค่ะเอาบารอนก็เอาค่ะ โอเคกูยิงเอง ช่วยกัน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 โอ้ตายแน่ยาเสียโอ้แล้วยาเสียตายโว้ เอาเหอะกูกลับบ้านละ กูออกอะไรดี ออกหลอดสิอีดอกแต่อิมมอร์ทัลก็น่าสนใจ เอาหลอดเหอะแล้วขึ้นการเดียนแองเจิลเห อะอีดอกเซฟตัว
I dream of a nation for my people.
เองหน่อยเหอะแก วายแล้วมาแล้วมาทำไมอ่ะ พี่พี่มาอะไรคะคนเดียววะพี่
Has been slain.
มาอะไรวะ อันติไปแล้วแม่ กูได้ assist เออสวย เทเลลงเหรออีนาซัตมาสิคิดว่ากูกลัวเหรออีเวโก้เลือดเลือดแบบกระหายกระกระหน่ำมากอู้ ว่าอีเวโก้นี่แหลมมากแหลมมากก็ตายค่ะหนู ว้าย แล้วเพื่อนกูเลือดน้อยคือโอ้ยโดนทุบสองตัวตายอีดอก งงมาก
Double kill.
ดันบ้านค่ะกูจะดันบ้านกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นระวังนะกลับไปกันด้วย
Destroyed a turret.
ว้าย มึงทำอะไร มึงทำอะไรคะมาทำไม
Right between the eyes.
อีจิงมึงมาทำไมเดี๋ยวมึงเจอนี่อีจิง อีจิงเป็นควยอะไรคะอีดอกว่าบางขนาดนั้นนะยังมีอีจิงบางอะไรขนาดนั้นนะมัน นี่นะคะเวลาเล่นแอดของฟูแบบนี้ยังไงแอดก็เกิดทุกคนอีจิงสู้ไม่ได้หรอกใครมั่น ขอในจ้าขอมานาเอาให้หมดกูจะเอาให้หมด
I am a war mother, a chieftain, only because no one else will do what must be done.
อันติว้าย อันติไปไหนยะอีกระเทยอุ๊ยอันติโดนอีเวโก้ ลดนี่แรงเกินกูมันแรงเกินจ้า ว้ายกูตายแน่กูตายแน่ว้ายอุ้ยไม่ตายค่ะ
Enemy has been
นี่ค่ะ กินเลือดก่อนแม่งำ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 วายอีวัวอีวัวอีวัว
destroyed a turret.
เดินหลังกูมึงก็ตายค่ะ
Double kill.
ตายค่ะ อีนาซัดอย่ายุ่งกับเพื่อนกูจ้าหนู
Legendary.
แม่มาแล้วเผ่านมงู กลัวเผ่านมงูกันหน่อยจ้าพวกมึงอะ ตายซะอีดอก เอาเออ
Has been slain.
มังกรต้องเป็นของกูค่ะ มาค่ะเดี๋ยวจะยิงธนูอันติ ไปแล้วอุ๊ยอีติงนี่ฉลาดเกินเดี๋ยวมึงเจอกูมั่นนะ
Seek peace, but bring the tools of war.
Rampage.
เออตายแล้วหนึ่ง ว้าย อะไรกันโอ้ยหนู โอ้ยแล้วมาผลักอะไรโก ดอก อือ
Reveal our way.
พรุ่งนี้กูน่าจะแฟดไปเอาอีนาซัตอีดอก เอ้าหนูปักหวานทำไมตรงนี้ลูก <laughs> หนู
Your team has destroyed an inhibitor.
We are all kin.
The enemy's inhibitor is respawning.
อันติเลยมาอีจิงเอาอีจิงก่อน อีจิงแฟดอีดอกทอง อะไรคะอีเวโก้อะไรมึงคะ อะไรมึงคะอีจิงจะหนีไปไหนคะ ใครโดน
Team has destroyed a turret.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย นี่นี่ทำอะไรเพื่อนกูอีนาซัสทำอะไรเพื่อนกูคะทำอะไรเพื่อนกูคะอย่าลาดกูอ๋อ จีจีไหมเอาอีดอกไม่จบกูเองกูปิดฉากเองกูปิดฉากเอง
Kill.
ว้ายจีจีค่ะอีไหนกดมาเจอกูแน่อีดอกจีจีค่ะทุกคน ทุกคนให้ใครดีก็ต้องให้พี่ไพหรือพี่เกรนก็ต้องให้พี่ไพ โอเค โอ้ ว้าย เอส เอส ค่ะ เลิศเป็นไงทุกคน S มันตัวตึงอยู่แล้วอะค่ะก็คือแบบดูก็รู้ โอ๊ย damage เจ็ดหมื่น ไม่คิดว่า damage จะเยอะขนาดนี้ ทุกคนอย่าลืมไปออกของตามดิฉันได้นะคะ เนี่ยเวลาเล่นแอร์เล่นง่ายแบบนี้นะคะ ก็จะแบกทีมหนักมาก ถ้าทีมทีมต้องช่วยกันอย่างเกวนเนี่ยเขาช่วยนะ เขาแบบ เออ เขาแบบยืนได้อยู่ แต่ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะ damage เจ็ดหมื่นนะแกเยอะมาก เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเผ่านมงูของเราด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากให้เล่นตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย